ชีวิตเลือกบ่ได้ รับบทสุดท้ายคือไกลบ้านเฮา สาวน้อย ม.ปลายละถิ่นแผ่นดินลาว จำปาดอกขาวก็ข้ามฝั่งไทย ห่วงเด้ทั้งแม่และน้อง บ่ห่วงเจ้าของสิอยู่จั่งใด ทุ่มเททำงานเป็นลูกจ้างที่ห้างไทย กลืนข้าวคำใด ใจยังฮ่ำหอนหา
สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพ สบายดีพี่น้องทั้ง สปป.ลาวนะครับ บ่ว่าสิอยู่ในประเทศหรือต่างประเทศครับ ต้นคลิปนะครับ ผมเอาภาพนะครับของวิดีโอของน้องแหม่ม ศรีสุดานะครับ ซึ่งกำลังสิออกซิงเกิลใหม่นะครับ เป็นซิงเกิลแรกของน้องกับทางภูผาเรคคอร์ดนะครับ เป็นลักษณะการซ้อมฮ้องเพลงครับ ซ้อมซื่อๆ บ่ทันได้ฮ้องในลักษณะเข้าดนตรีทำนองหยังดอกครับ ให้ท่านได้ยินเสียงเพิ่นซื่อๆ แล้วก็วิดีโอที่สองก็เป็นวิดีโอน่าฮักน่าฮักนะครับ ของน้องแหม่ม ศรีสุดา เพิ่นลองชุดใหม่เพิ่นนะครับ ชุดทาง สปป.ลาวนั่นแหละครับ เพิ่นก็ฟ้อนนะครับ พอเพิ่นได้ใส่ชุดได้ทางบ้านแล้วเพิ่นก็ฟ้อนนะครับ เป็นตาฮักครับ ก็เลยเอามาให้พี่น้องได้เบิ่ง น้องแหม่ม ศรีสุดานี่กำลังเฮ็ดงานอยู่ฮ้านเบเกอรี่นะครับ เฮ็ดเค้กเฮ็ดหยังนะครับ ก็มีหลายสาขาครับ อยู่ในทางกรุงเทพฯ พุ้นแหละครับ ทางภาคกลางพุ้นแหละ แต่ว่าเดี๋ยวประมาณจักหน่อยแหละครับ ผมก็สิได้ให้น้องแหม่ม ศรีสุดาเนี่ย มาใส่เสียงมาเข้าห้องอัดนะครับ อยู่ศรีสะเกษ ซึ่งตอนนี้กำลังซ้อม แล้วก็อาจารย์เอ็ม นาโนนนะครับกำลังทำดนตรีนะครับ ทำดนตรีเพลงนี้อยู่นะครับ แล้วก็มาเข้าห้องอัด การเดินทางมาเข้าห้องอัดก็สิมีการถ่ายมิวสิกวิดีโอ แล้วก็สิพาน้องไปไหว้ศาลแม่ฮันนี่ศรีอีสานนำ เพราะว่าน้องแหม่มเองเพิ่นจะไปไหว้ศาลครับ เพิ่นแจ้งมาว่าครูพา พ่อพาไปเบิ่ง ไปไหว้ศาลแม่ฮันนี่คือน้องธิดาลาวแน่ เพราะว่าน้องแหม่มเองก็มีความศรัทธา มีความฮักต่อแม่ฮันนี่ศรีอีสานนะครับ เพราะว่าเพิ่นก็อยากมาจักเทื่อหนึ่งนะครับ ก็เดี๋ยวสิพาเพิ่นไปถวายเสียงนะครับ เป็นลักษณะไปฮ้องเพลงแม่ฮันนี่ แล้วก็ผมสิพาไปกราบหลวงพ่อโตนะครับ แล้วก็กราบศาลเจ้าพ่อหลักเมืองนะครับ ก็จากนั้นนะครับ ก็สิได้ปล่อยเพลงน้องออกมาให้พี่น้องนะครับ ได้รับฟัง เพิ่น น้องแหม่มนี่นะครับ เป็น น้องนะครับ เป็นเด็กน้อยบ้านโพนยานางครับ ลูกหลานบ้านโพนยานาง เซโน สะหวันนะเขตนะครับ เมืองอุทุมพร แขวงสะหวันนะเขต สปป.ลาวครับ เพิ่นก็อายุได้ 21 ปีนะครับ 20 21 ปีครับ ปีนี้ก็จบมามัธยม แล้วก็มาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานอยู่บ้านเฮานี่แหละครับ ก็ได้รับความเมตตานะครับ จากนายจ้างเพิ่นนะครับ แล้วก็เพิ่นเฮ็ดงานมา 2 ปีแล้วล่ะ เริ่มปรับตัว เริ่มเข้าใจ ผมก็บอกว่าอยู่เมืองไทยนี่เป็นแนวใดแนวใดนะครับ กิริยามารยาท การต่อผู้หลักผู้ใหญ่นะครับ ต่อ FC แฟนคลับนี่ก็พยายามบอกน้องนะครับ เพราะว่าอยู่ สปป.ลาวกับอยู่ไทยนี่อาจสิมีบรรยากาศสังคมที่แตกต่างนะครับ ก็ผมก็พยายามสิบอกนะครับ กับลูกสาวกับลูกศิษย์นี่แหละครับ ว่าให้จั่งใดจั่งใดนะครับ ซึ่งโดยเนื้อแท้ของน้องๆ ที่มาจาก สปป.ลาวนี่ ลูกหลานเฮานี่ ก็เป็นคนดีนั่นแหละครับ เพียงแต่ว่าเฮาเป็นคนไทย เฮาก็ต้องคิดนะครับ ว่าเพิ่นมาจากต่างสังคม จิตใจดีอยู่ แต่ว่าการแสดงออกอาจสิบางสิ่งบางอย่างที่อาจสิบ่คือบ้านเฮาปานใด แต่ว่าตอนนี้น้องแหม่ม ศรีสุดามาอยู่เมืองไทยได้ 2 ปีแล้วล่ะครับ เพิ่นเข้าใจคนไทยดี แล้วก็เพิ่นปรับตัวได้แล้วครับ เพิ่นปรับตัวกับเมืองไทยได้แล้ว ตอนนี้กำลังสู้งานครับ เพื่อเก็บเงินเก็บทอง เพิ่นก็มีน้องผู้หนึ่งครับ อยู่กับแม่ครับ คุณพ่อเพิ่นจากไปแต่เพิ่นอายุ 2 ขวบ ก็เป็นตาสะโตนครับ อยู่กับแม่มาสองคนเอื้อยน้องนะครับ แม่เพิ่นก็เลี้ยงผู้เดียวมาจนเพิ่นใหญ่นะครับ ก็ถือว่าเป็นครอบครัวที่สู้พอสมควรครับ ซิงเกิลมอมเลี้ยงมาคนเดียวนะครับ แล้วก็ทางคุณแม่เพิ่นนี่ก็เป็นเอื้อยนะครับ เป็นเอื้อยใหญ่ของลูกน้องผมนำนะครับ คุณแม่ของน้องแหม่ม ศรีสุดาเนี่ย เป็นเอื้อยใหญ่ของลูกน้องผมที่ผมไปเฮ็ดเวียกอยู่ สปป.ลาว 2 ปี 3 ปีนี่แหละ มันก็เลยมีความสัมพันธ์ในลักษณะบ่ส่ำหลานก็ส่ำหลาน บ่ส่ำลูกก็ส่ำลูกแหละครับ เพราะว่าผมฮักลูกน้องผมอยู่ สปป.ลาว ส่ำน้องผม ฮักลูกน้องอยู่หั่นส่ำน้องเจ้าของนะครับ เพราะฉะนั้นลูกสาวเอื้อยใหญ่เพิ่น ลูกสาวป้านี่ก็ส่ำลูกผมนั่นแหละครับ ส่ำลูกส่ำหลานผม ก็ฝากพี่ฝากน้องทั้ง สปป.ลาวนะครับ แล้วก็ฝากพี่ฝากน้องทั้งเมืองไทยเฮานำนะครับ ว่าให้ซอยกันสนับสนุนดูแลนะครับ ให้การสนับสนุนน้องแหม่ม ศรีสุดานำครับ ก็ถือว่าผมเฮ็ดงานออกมาด้วยใจครับ ทำงานออกมาด้วยใจ หวังจะได้เพลงที่จุดมุ่งหมายของภูผาเรคคอร์ดนี่ ต้องการเพลงที่งดงามครับ เป็นเพลงลุ่มน้ำโขง สิเป็นเพลงที่มีแต่ความสวยงาม ไมตรีจิตมิตรภาพ ภาพบรรยายนะครับ จิตใจของน้องๆ ที่อยู่ฝั่งลาวแหน่ ฝั่งไทยแหน่นะครับ ว่าเขาเจ้านะครับ มีชีวิตแนวใด แล้วก็มีความงดงามในแง่มุมใดแหน่ สิถ่ายทอดมาในเพลงของภูผาเรคคอร์ดครับ ก็ขอแรงสนับสนุนนะครับ ขอกำลังใจจากพี่น้องทุกคนนะครับ คิดว่าสงสารนะครับ ลูกหลานผู้หนึ่งนะครับ ที่จิตใจเพิ่นอยากเป็นนักฮ้องนะครับ เฮ็ดงานอยู่ฮ้านเบเกอรี่ เฮ็ดเค้กอยู่ครับ บางมื้อตี 1 ตี 2 ก็บ่ได้นอนเด้ครับ เฮ็ดโอที เพิ่นก็ได้เป็นหัวหน้าแผนกแล้วนะครับ แต่เพียงแต่ว่าเพิ่นก็เฮ็ดงานอย่างหนักคือกัน เพราะว่างานเพิ่นก็ต้องเร่งส่งสาขานะครับ ซึ่งมีหลายสาขา ฮ้านเป็นฮ้านแบรนด์ครับ ก็เพิ่นก็พยายามเฮ็ดงานสู้นะครับ เก็บเงินเก็บทอง ตอนนี้ก็ได้เฮ็ดเฮือนหลังน้อยๆ นะครับ ก็จักแล้วบ่ทันแล้วครับ กับแม่เพิ่นนะครับ ก็ซอยกันสนับสนุนครับ เพราะว่าน้องแหม่มศรีสุดามีความตั้งใจอยากสิฮ้องเพลง ตั้งใจสิเป็นนักฮ้องมาโดนแล้วครับ ตั้งแต่สมัยเรียน สมัยเป็นเด็กน้อยแล้วนะครับ ผมเองเห็นลูกหลานมีสุ้มเสียงที่ดี แล้วก็มีกิริยาท่าทางน่าฮักนะครับ แล้วก็ตั้งใจ ผมเองก็อยากสนับสนุนนะครับ ก็ฝากพี่ฝากน้องไว้นำครับ น้องแหม่มศรีสุดา เดี๋ยวกำหนดมื้อในการปล่อยเพลง เดี๋ยวผมแจ้งให้ทราบอีกทีหนึ่ง สำหรับมื้อนี้นะครับ ตาเฮานะครับ คุณพ่อคุณแม่ทั้งหลายนะครับ พากันอดหลับอดนอนครับมื้อนี้นะครับ ผู้ใดได้เบิ่งทางอันนี้นะครับ ทางไลฟ์สดนี่ก็โอเคครับ แต่ผู้บ่ทันได้เบิ่ง ผู้ถ่าเบิ่งนี่ก็เดิกครับมื้อนี้ครับ เพราะว่ามื้อนี้น้องธิดาลาวศรีวิไลของเฮานี่ ขึ้นเวทีค่อนข้างสิเดิกครับ ขึ้นหลังน้องอาอายครับ ในการเปิดวงของหมอลำเสียงวิหค ซึ่งนะครับ ผมก็เห็นน้องธิดาลาวเริ่มหาวนอนแล้วนะครับ <laughs> ตั้งแต่วิดีโอแรกๆ เพราะว่าเพิ่นก็เด็กน้อยเนาะ เด็กน้อย โอ้ เดินทางครับ เดินทางมาฮอด แม้นเฮาเป็นผู้ใหญ่เฮาก็สิอยากนอนคือกันเด้ ผู้ใหญ่ยังดีกว่าเด็กน้อยเด้ครับ เพราะผู้ใหญ่เฮายังกินกาแฟได้เนาะ อย่างธิดาลาวอายุยัง 11 ปีนี่ก็คือสิ พ่อภูก็สิบ่ให้กินกาแฟดอก ถ้าเป็นธรรมชาติ ธรรมชาติบ่ได้กินกาแฟนี่ ผมคิดว่าบ่ไผกับไผก็ง่วงแล้วครับ มื้อนี้ผมเชื่อว่ามีพี่น้อง FC ที่ฮักน้องธิดาลาวนี่ ผมว่าเป็นหมื่นๆ คนน่ะ หรือหลายหมื่นคนด้วยซ้ำไปทั่วประเทศ อาจจะเยอะกว่านั้นก็ได้ ตอนนี้เฮาบ่ทราบปริมาณที่แน่นอนว่า คนที่รอดูธิดาลาวศรีวิไลขึ้นเวทีวันนี้เนี่ยมีมากเท่าไหร่ แต่แน่นอนครับ เดิกดื่นเที่ยงคืนก็มีผู้ถ่าเบิ่งอะ ผมเชื่อจั่งซั้นนะครับ นะครับ เดี๋ยวจั่งใดอันน้องนะครับ เพิ่นขึ้นเวทีแล้ว เดี๋ยวคลิปต่อไปนะครับ ผมสิมาบอกให้ฟังนะครับ เพราะว่าผมเฮ็ดคลิปตอนนี้ก็ เวลาบ่ทันฮอด 6 ทุ่มดีครับ ประมาณเกือบ 6 ทุ่มนั่นแหละ ผมคิดว่าประมาณตี 1 อ่ะเพิ่นสิได้ขึ้นนะครับ ถ้าผมคาดเดานะ ถ้าเกิดขึ้นหลังน้องอาอายเนี่ยผมคิดว่าดึกแล้วกันละ เพราะว่าน้องอาอายเนี่ยเป็นนักร้องนะครับ เป็นนักร้องตัวนำนะครับ ของคณะเสียงวิหค เป็นสตาร์นะครับ พี่อาอายเนี่ยเป็นสตาร์ของเสียงวิหค ย่อมจะต้องขึ้นดึกนะครับ แต่ทีนี้ธิดาลาวเนี่ยต้องเห็นใจทั้งเสียงวิหค เพราะว่าคิวนักฮ้องเพิ่นหลายนะครับ คณะใหญ่แนวนี้คิวเพิ่นหลายครับ การที่เพิ่นเมตตานะครับ ให้ลูกเฮาได้ขึ้นเวทีนำนี่ก็ถือว่าต้องกราบขอบพระคุณบอสนุนะครับ กราบขอบพระคุณผู้หลักผู้ใหญ่ทั้งเสียงวิหคหลายๆ ที่ได้ให้โอกาสนะครับ ลูกหลานเฮา เป็นหยังผมจึงบอกว่าลูกธิดาลาวนี่เป็นลูกหลานผมเต็มปากเนาะ ผมว่าแม่นช่องยูทูบเนี่ยสิว่าประเภทว่าอยู่บ่อยู่ก็ว่าธิดาลาวเป็นลูกเป็นหลานเด้ครับ ก็คือผมกราบเรียนเลยครับว่าผมเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานอยู่ลาวตั้งแต่ 3 ปี ธิดาลาวนี่เป็นเด็กน้อยบ้านโพนยานางครับ บ้านโพนยานางเลยบ้านนาหัวขัวไปประมาณ 10 กว่าหลักนี่แหละนะครับ นาหัวขัวก็เป็นบ้านของอาจารย์โก้กับแม่เตือน คุณแม่ของน้องไอครับ น้องไอก็ส่ำหลานผมนะครับ เพราะว่าอาจารย์โก้นี่ก็ส่ำน้องผม น้องเตือนก็ส่ำน้องสาว น้องเตือนเนี่ยนะครับ อยู่ที่บ้านนาหัวขัวนะครับ เซโนครับ เป็นเจ้าของโรงน้ำก้อนนะครับ วารีทิพย์หรือโรงน้ำแข็งบ้านเฮาเอิ้นนั่นแหละ เพิ่นเป็นภรรยาของนะครับ อาจารย์โก้ ลำดวนมิวสิกครับ อาจารย์โก้นี่เป็นคนโนนมะนาวครับ บ้านเพิ่นอยู่โนนมะนาวเนี่ยนะครับ อาจารย์โก้นี่เพิ่นเป็นคนศรีสะเกษนะครับ ผมรู้จักอาจารย์โก้มาเป็น 10 ปีแล้วนะครับ ก็ส่ำน้องส่ำนุ่งผู้หนึ่งนะครับ ก็ฮักแพงกัน น้องเตือนเนี่ยก็ส่ำน้องไผ่นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วน้องไอศรีวิไลเนี่ยก็ส่ำหลานผมครับ จักผมสิว่าจั่งใดเนาะพี่น้อง โลกมันกลมแฮงอีหลีเลยครับ และเรื่องนี้ไม่ได้เตรียมการ บ่ได้คิดว่า เอ๊ะ เอา ผมภูผาเรคคอร์ด เห็นน้องธิดาลาวนี่กำลังสิดังก็ไปเอาเด็กน้อยโนนมะนาวมาฮ้อง บ่แม่นครับ ผมกับน้องธิดาลาวไม่เคยรู้จักกันเลย อาจารย์ภูศรีวิไลกับผมไม่เคยรู้จักกันเลย ผมมารู้จักอาจารย์ภูศรีวิไลได้คุยกันแค่วันเดียวเนี่ยนะครับ เพราะนะครับอาจารย์โก้นัดหมายผมให้ไปดูน้องธิดาลาวมาไหว้ศาลแม่ฮันนี่ แล้วก็มาถ่ายวิดีโอนะครับ แล้วก็มาใส่เสียงน้องปรารถนา อยู่ศรีสะเกษครับ ผมก็เลยได้พ้ออาจารย์ภูศรีวิไลเนาะ ถามไปถามมาบัดนี้ ถามไปถามมา น้องแหม่มศรีสุดาเพิ่นบอกว่า ครู คุณพ่อครู น้องธิดาลาวนั่น เป็นลูกหลานบ้านหนูเด้ว่าซั่น น้องแหม่มว่าซั่นเนาะ บ้านโพนยานางว่าซั่น เอ้า เป็นลูกบ้านโพนยานางบ่นี่ นะครับ ผมก็ถามลูกศิษย์ผม ถามน้องแหม่มว่าแม่นบ่ลูก แม่นบ่ลูก เป็นคนบ้านโพนยานางบ่ แม่น พ่อใหญ่เพิ่นน่ะนะครับ พ่อเฒ่าน้องธิดาลาวอะ เป็นน้องของพ่อลุงน้องแหม่มเนาะ เพิ่นว่าซั่นนะครับ แล้วบ้านโพนยานางก็มีแต่ลูกน้องผมครับ อยู่หั่นบักหลายคนหนึ่ง ผมก็ผูกพันกับลูกน้องอยู่บ้านโพนยานาง ไล่เบิ่งสายเบิ่งเส้นแล้วเนี่ย ก็ส่ำหลานสาวครับ ธิดาลาวเนี่ย เพราะฉะนั้นแล้วนะครับ มันก็เป็นแนวนี้แหละครับพี่น้อง ผมก็เลยเอิ้นน้องธิดาลาวว่า หลานสาว เป็นลูกสาว เป็นหลานสาว เป็นเครือญาติกับทางลูกน้องผม ซึ่งผมก็ฮักลูกน้องผมคือน้องผมนี่นะครับ ผัวก็มาเฮ็ดนำ มาเฮ็ดงานนำผม เมียก็มาเฮ็ดนำบางคนนะ นะครับ ฮอดพ่อลุงก็มาเฮ็ดงานนำผมอยู่หั่นนะ พ่อลุงเขาเจ้าก็มาเฮ็ดงานนำผม แม่ป้าเขาเจ้าก็มาเฮ็ดงานนำผมนะครับ มีคู่เขยอีกสองคู่นะ แล้วก็เอื้อยนะครับ พี่เขยนะ ของคู่เขยบ้านโพนยานาง ก็มาเฮ็ดเวียกนำผมอีก มันพันกันอยู่แนวนี้นะครับพี่น้อง เพราะฉะนั้นแล้วน้องแหม่มนี่ก็คือลูกแม่ป้าใหญ่เพิ่นนะครับ ลูกสาวแม่ป้าใหญ่เพิ่น เพิ่นก็ว่าที่ผมติดต่อไปหว่างหลายเดือนที่แล้ว เพิ่นก็บอกว่า ลูกพี่นะครับ หรือว่าเฒ่าแก่เพิ่นเอิ้นผมลูกพี่ เฒ่าแก่ ส่วนหลายสิผมจะให้เอิ้นกันเอง อย่ามาเอิ้นเฒ่าแก่ เฒ่าเอิ้นลูกพี่ก็พอ บอกว่าลูกพี่ ลูกพี่กำลังหานักฮ้องบ่ อันหลานข่อยนี่เด้ ว่าซั่น ลูกแม่ป้าใหญ่ข่อยนี่ เพิ่นฮ้องเพลงม่วน เพิ่นเฮ็ดเวียกอยู่เมืองไทยตอนนี้ ว่าซั่น เอาไปเอามาก็เลยโทรไปคุยกับป้าใหญ่ ป้าใหญ่ก็เลยบอกว่า ลูกหนูนี่แหละ เพิ่นมักฮ้องเพลง พอฟังแล้วก็เลยได้เห็นน้องแหม่มศรีสุดา เอาไปเอามาก็อาจารย์โก้พาผมไปฮู้จักอาจารย์ภูศรีวิไล ไปพ้อน้องธิดาลาวบัดนี้ครับ พอเว้าเรื่องน้องธิดาลาวกับน้องแหม่มศรีสุดา น้องแหม่มศรีสุดาเพิ่นว่า ธิดาลาวเป็นน้องหนูเด้ ว่าซั่น <laughs> ผมก็ว่า โอ้ย โลกนี่มันกลม ผมจะปวดหัวพี่น้อง งงกับของว่า เอา มันเป็นไปได้จังใดนี่ เพิ่นจัดเพิ่นวางไว้อีหลีเด้อครับพี่น้อง เพิ่นจัดเพิ่นวางไว้ว่า เอ้า มีแต่คนรู้จักกัน มีแต่อ้ายแต่น้อง มีแต่พี่แต่น้องกันนะครับ อุ้มลุ่มกันอยู่ครับ นะครับ เอาไปว่ามาภูผาเรคคอร์ดกับน้องธิดาลาวกับน้องไอ้ กับน้องไอ้กมลพรเนอะ น้องไอ้ศรีวิไลนะครับ กับอาจารย์โก้ น้องชายอาจารย์ภูเนี่ย เอาไปเอามามันคือบุญวาสนา หรือมันเป็น เขาเอิ้นว่าหยังล่ะครับ เป็นพรหมลิขิต เป็นอิหยังสักอย่างหนึ่งนี่แหละที่ผมนั่งคิด ผมก็ว่า เอ๊ะ มันเป็นไปได้บ่ มันคือมาประจวบเหมาะเวลากันขนาดนี้ครับ ผมก็แปลกใจกันเนาะครับนะ มันบ่แม่นว่าผมเป็นช่องยูทูบแล้วผมมาเฮ็ดช่องแล้วก็ผมมาเว้าเรื่องน้องธิดาลาวซื่อๆ เด้ครับ อันที่ผมเว้าให้ท่านฟังนี่นะครับ มันเป็นเรื่องที่ผม ภาษาบ้านผมก็ว่ามันเป็นตาเงิดเนาะ น้องชายฮู้จักกันมา 10 กว่าปี ผมก็ไปเฮ็ดเวียกอยู่บ้านนาหัวขัวนะ บ้านนาหัวขัว เวียกผมอยู่ใกล้ๆ กับโรงน้ำแข็งวารีทิพย์ ก็ไปพ้อกับบ้านน้องเตือน ซึ่งเป็นน้องใภ้ผมนะครับ แล้วก็น้องเตือนกับโก้นี่ก็เป็นคุณพ่อคุณแม่ของน้องไอ้ครับ น้องไอ้ศรีวิไลที่ขึ้นเวทีกับน้องปรารถนานี่ น้องไอ้ก็ส่ำหลานผมเนาะบัดนี้เนาะ บัดนี้พอผมไปพ้อน้องแหม่มศรีสุดาแล้ว ผมก็ผัดมาพ้อน้องธิดาลาว ไล่สายไล่เส้นไป น้องธิดาลาวกับน้องแหม่มศรีสุดาเป็นพี่เป็นน้องกันครับบัดนี้ แล้วน้องแหม่มศรีสุดานี่ก็เป็นหลานสาวของลูกน้องผมนะครับ กลุ่มใหญ่เลยอยู่หั่นน่ะ นั่นมันก็เลยผมคิดว่า โอ้ มันเป็นพรหมลิขิตตัวนี้ มันเป็นเรื่องที่อธิบายบ่ได้นะครับ ก็เลยว่านี่แหละครับ ถึงกราบเรียนพี่น้องทุกคนว่า มันบ่แม่นว่าผมสิมาเชียร์นักฮ้องดัง หรือผมสิมาปั้นนักฮ้อง เพื่อสิให้ไปนำกระแสนำฮ้องดังนี่ บ่แม่นเด้ครับ มันเป็นเรื่องที่เพิ่นจัดเพิ่นวางให้ผมได้เฮ็ดแนวนี้อีหลี ผมก็เลยคิดว่า ในเมื่อมันไปแนวนี้แล้ว ก็แสดงว่าบุญกุศลสร้างเพิ่นพาเฮาไปแนวนี้แล้วล่ะ เฮาก็ต้องลอยเอาลองลองไป คือลอยไปนำน้ำนี่แหละครับ ตามบุญตามกุศลเพิ่น เพิ่นสิจัดสรรให้เฮาเป็นแนวใดก็แล้วแต่พี่แต่น้องครับ สิพิจารณาให้การสนับสนุนนะครับ เอ็นดูลูกหลานเฮาครับ ผมเองนี่ก็พยายามสิสร้างงานเพลงที่ม่วนๆ ให้พี่น้องฟังนะครับ ก็เป็นจั่งซี้แหละครับ ที่ผมเล่ามานะครับ อันนี้ผมคือผมบอกเป็นเทื่อที่สองแล้ว เพื่อผู้ใดเพิ่งเข้ามาฟังนะครับ ก็สิสงสัยนะครับว่า แน่ อาจารย์ภูผาเฮ็ดภูผาเรคคอร์ดแล้วนี่นะครับ คือเอิ้นน้องธิดาลาวว่าลูกว่าหลาน เอิ้นน้องไอ้ว่าหลานสาว เอิ้นธิดาลาวว่าลูกอยู่ตลอดเลย เพราะอีหยัง แล้วก็น้องแหม่มศรีสุดานี่สิออกซิงเกิลใหม่กับผมนี่ ในค่ายผมนี่นะครับ มันเกี่ยวพันหยังกับน้องธิดาลาวเนี่ย เอา เขาเป็นพี่เป็นน้องกันครับ สิผมว่าจั่งใดเนาะ แล้วมันบ่แม่นว่าผมตั้งใจสิไปเอาลูกหลานบ้านโพนยานางมาอีกเด้ครับ นะครับ ผมไปฮู้จักน้องแหม่มศรีสุดา สิพามาเป็นนักฮ้อง ก่อนผมสิมาฮู้จักน้องธิดาลาวนะครับ ผมมาฮู้จักน้องธิดาลาวหว่างบ่เต็มเดือนดีนี่เด้ครับ มาพ้ออาจารย์ภู รู้สึกสิ ตอนมาถ่ายมิวสิกวิดีโอก็สิประมาณเกือบเดือนนั่นแหละ แต่น้องแหม่มศรีสุดานี่ผมฮู้จักมาโดนกว่านั้นเด้ ผมสิเฮ็ดซิงเกิลให้เพิ่นโดนกว่านั้นแหละ ประมาณ 2-3 เดือนที่แล้วแหละครับ ที่ผมให้เพิ่นซ้อมฮ้องเพลง ซ้อมฮ้องเพลง แล้วก็คัดเลือกเพลงให้เพิ่นอยู่นะครับ จนมาพ้อน้องธิดาลาวนะครับ ผมก็เลยมาบอกพี่น้องฟังว่า แล้วยังมามีอาจารย์โก้ มามีน้องไว้อีก เอ้า หลานผมตัวนี้ นี่ก็น้องผมเนาะ ก็แล้วมาเจออาจารย์เอมนาโนนเนาะ ผมว่า เอ๊ะ อาจารย์เอมนาโนนก็เป็นคนศรีสะเกษ เป็นน้องนุ่งนะครับ คิดไปคิดมาเนี่ย โอ้ มันเป็นพรหมลิขิตเนาะ มันเป็นเรื่องที่คาดบ่ถึง ว่าเพิ่นสิจัดสิวางไว้แนวนี้ ให้เฮาได้มาพบมาพ้อกันนะครับ ในสิ่งที่เฮาคาดบ่ถึงว่ามันสิเป็นแนวนี้นะครับ ก็เลยกราบเรียนพี่น้องทุกคนนะครับ ว่าผมเองนี่มีความดีใจครับ ที่ผมได้มีโอกาสนะครับ ได้มาพ้อน้องๆ ลูกหลานที่มีความน่าฮักกลุ่มนี้นะครับ ก็จั่งใดก็ฝากพี่ฝากน้องซอยกันดูแลครับ เห็นธรรมเนียมของพ่อเฒ่าแม่เฒ่าธิดาลาว พี่น้องทางไทยเห็นบ่ครับว่าอยู่ลาวนี่เพิ่นเป็นคนคือพ่อคือแม่เฮาตั้งแต่สมัยตะกี้เลยครับ เป็นคนฮักลูกฮักหลาน เป็นอยู่จั่งซั้นล่ะครับ ผมไปอยู่ลาวโดนเติบนี่ ผมก็เห็นมันหลายเติบครับ ผมจั่งว่ามีความผูกพันกับลาวหลายจนหมู่ผมอยู่ไทยว่า โตเฮ็ดเวียกอยู่ไทยนี่ 30 กว่าปี โตเฮ็ดบริษัทมา 30 กว่าปีนี่ ผ่านมาคู่แนวแล้ว เป็นหยังโตขวมไป สปป.ลาว แค่ 2-3 ปี โตคือเว้าแต่เรื่องประเทศลาว แต่โตคือมีความประทับใจแฮงกับลาว ผมก็บ่ฮู้ครับ ผมไปผมมีความรู้สึกดีกับลาวเนาะ บอกบ่ถืก แม่นสิได้ฟังว่าอันเพิ่นเอิ้นเฮาว่าคนต่างประเทศแหน่ ผมก็บ่ได้ว่าหยังดอก แต่โดยพื้นฐานคนทั่วไปนี่ก็คือพ่อเฒ่าแม่เฒ่า พ่อใหญ่แม่ใหญ่ของธิดาลาวนะครับ ผมเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานแล้วนะครับ ทางพุ้นเพิ่นก็ผูก โห เพิ่นมีขันบายศรี เพิ่นผูกแขนผม เพิ่นบ่จักสิว่าดีแนวใดครับ ต้อนรับก็ต้อนรับเฮาดีครับ พาไปกินข้าวกินน้ำ ดูแลเฮาดี เบิ่งเฮาดีครับ นี่คือน้ำจิตน้ำใจนะครับ ของคน สปป.ลาว ซึ่งผมบ่มีวันลืมนะครับ แม่นบ้านเมืองอาจสิ การพัฒนาอาจจะยังสู้ประเทศไทยบ่ได้ แต่ความงดงามในพื้นที่ ความงดงามทางด้านวัฒนธรรมนะครับ ความงดงามของจิตใจคนเนี่ยยังมีเยอะครับ ถ้าท่านเข้าไปทั้งแถววีระนะครับ ไปแถว เซโปนไปไกลๆ แน่นะครับ ไปทางพระธาตุโพน ถ้าท่านไปเรื่อยๆ ท่านสิฮู้ว่าหม่องพักหม่องอยู่นี่บ่อึดบ่อยากครับ เขาเอิ้นว่าบ้านพักนี่ หรือว่าโรงแรมบ้านเฮาเอิ้นนี่ล่ะ มันหลายครับ บ่ต้องย้านว่ามาลาวสิบ่มีบ่อนนอนครับ ของกินของอยู่ก็มีแต่ของคล้ายๆ ว่าคุ้นเคยนะครับ ซื้อยาสีฟัน ซื้อสบู่ก็ของบ้านเฮานี่แหละครับ ของไทยของหยังเฮาแน่ ท่านอยากลองกินมาม่าเวียด ท่านก็กินครับ มันก็แซ่บอยู่ดอกมาม่าเวียดนะครับ ก็มันมีหยังแปลกตาให้เฮาได้เบิ่งอะ ย่างเข้าตลาดนี่นะครับพี่น้อง เข้าตลาดเพิ่นนี่ เสน่ห์ของเมืองลาวคือตลาดนะครับ ทางไปพระธาตุโพนก็สิมีตลาดของป่าครับ บางเทื่อก็ไปพ้อของแปลกๆ อยู่ในตลาด เวลาย่างตลาดนี่มันมีของให้เฮาเบิ่งหลายครับ มีพืชพันธุ์บางอย่างที่เฮาหลงเฮาลืมไปแล้ว สมัยพ่อสมัยแม่เฮา เฮาก็ได้เห็น เฮาก็ได้กินครับ นี่ผมบอกซ้ำมาเลย ตลาดเพิ่นเป็นตาออนซอนครับ ตลาดสะหวันนะเขต มันก็มีหลายตลาดเนาะ ตลาดอยู่เซโปนก็เป็นตาเบิ่งอีกอย่างหนึ่ง เซโปนเพิ่นขายหมูกี้นะครับ หมูกี้นี่ก็สิมี อาจสิเป็นไทบ้านที่เพิ่นอยู่ในหมู่บ้าน หรือผู้เพิ่นเป็นชนเผ่านะครับ พี่น้องชนเผ่าเพิ่นก็เอาลงมาขาย เพิ่นก็ใส่กระท้อมานะครับ หมูกี้เพิ่นก็ใส่กระท้อน้อยกระท้อใหญ่ เพิ่นมาเรียงกัน ก็ไปเลือกเบิ่งได้ครับ อยู่เซโปนเป็นตาเบิ่งคือหยังนี่ครับ แล้วก็อากาศดีนะครับ อากาศดี แต่ว่าไอ้เรื่องถนนหนทางหรือเรื่องการเดินทาง คือว่ามันเป็นธรรมชาติ มันเป็น เขาเอิ้นว่าหยังครับ มันเป็นเสน่ห์ของมันเนาะ มันเป็นเสน่ห์ของมัน แล้วเฮาถวิลหานะ เฮาอยากเห็นบรรยากาศ ตั้งแต่สมัยพ่อสมัยแม่ อยากเห็นเสาเฮือนไม้ อยากเห็นหมู่บ้านที่บ่มีฮั้วกั้นกัน ยังเป็นพี่เป็นน้องกันอยู่ เฮือนเฮียงกันเป็นพี่เป็นน้อง กลุ่มพี่กลุ่มน้องนะ ยังเป็นเฮือนเสาไม้ไผ่ บันไดไม้ขึ้นไปก็ยังมีดอกซาน มีอู่แอ่งน้ำ มันก็สิไปเห็นได้อยู่ สปป. ลาวนี่ครับ ท่านลองไปนำบ้านนอกคอกนาเฮานำภาคอีสาน ท่านสิบ่ได้เห็นเฮือนแนวนี้เลย ไปอยู่หั่น บางหมู่บ้านท่านสิตกอยู่ในภวังค์ ภวังค์ถึงความหลังที่ท่านเคยเห็นบ้านพ่อใหญ่แม่ใหญ่เฮาสมัยแต่กี้อะ บ่อนหั่นล่ะครับ นั่นละที่ผมสิบอกหมู่ผมว่าเป็นหยังผมยังติดตาตรึงใจกับ สปป. ลาวแท้ จนหมู่มันบอกว่า เฮาว่าโตเคยเกิดอยู่ลาวเด้ เป็นหยังโตคือมักปานนี้ ชาติก่อนมึงต้องเกิดอยู่ลาวแท้ <laughs> หมู่มันบอก ก็อาจจะเป็นก็ได้ครับว่าผมเป็นคนอีสานเนาะ ผมฮักความเป็นอีสานนะครับ ผมไปลาวผมก็เลยมีความสุขนะครับ มื้อนี้ก็สัพเพเหระครับ เดี๋ยวจั่งใดเดี๋ยวน้องธิดาลาวออกแล้ว หน้าเวทีเสียงวิหค เดี๋ยวเฮาจะมาคุยกันอีกทีหนึ่งครับ ว่าเป็นจั่งใดแน่ จั่งใดก็ฝากผลงานครับ มันใกล้สิออกแล้ว ผมก็สิเอาภาพนะครับ ในคลิปสั้นในช่องผมก็เบิ่งภาพของน้องแหม่มศรีสุดาได้ครับ ก็ทำดนตรีโดยอาจารย์เอ็ม นานนท์ เพลงนี้นะครับ เพลงนี้สิเป็นเพลงที่ผมสิปล่อยนี่ ผมเขียนเพลงนี้ สิเป็นลักษณะเพลงที่ เล่าถึงความผูกพันกับบ้านเกิดนะครับ คือบ้านโพนยานางเซโนนี่แหละ สาวน้อยผู้หนึ่งนะครับ เพิ่นมาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงาน เบิ่งครับว่าเพิ่นคิดแนวใด เพลงนี้สิบรรยายว่าเพิ่นคิดแนวใด เพิ่นมาเฮ็ดงานอยู่เมืองไทยแล้วก็นะครับ บรรยากาศต่างๆ ผมมอบให้อาจารย์เอ็ม นาโนนเนี่ยนะครับ ผู้เขียนเพลงคาถาขุนแผนนั่นแหละครับ อาจารย์เอ็ม นาโนน เอ้า บ่แม่นเขียนเพลงครับ ผู้เรียบเรียงเสียงประสานนะครับ เพลงคาถาขุนแผนของหลวงพ่อกวยนั่นแหละ ที่ 100 กว่าล้านวิว เพิ่นเป็นคนเรียบเรียงครับ ผมเชื่อในฝีมือน้องชายผมคนนี้นะครับ น้องชายเมืองศรี เมืองศรีสะเกษเนี่ย อาจารย์เอ็ม นาโนนคือมือต้นๆของเมืองไทยครับ ซึ่งอายุน้อยครับ 30 กว่าปี แต่เก่งแฮงครับ ทางด้านเรียบเรียงเสียงประสานเนี่ย ก็บอกว่าอาจารย์เอ็มเต็มที่เลย เต็มที่เลย พี่บอกแค่ทำนองแล้วก็ให้เนื้อไปนะครับ ผมให้อาจารย์เอ็มดีไซน์ได้เต็มที่ ผมก็บอกแค่ว่าผมต้องการแนวใด กับผมเชื่อมือน้องผู้นี้นะครับ น้องชายผมผู้นี้คืออาจารย์เอ็ม นาโนนเนี่ย ผมเชื่อมือ ให้ความไว้วางใจนะครับ แล้วก็น้องแหม่ม ศรีสุดาเองก็ตั้งอกตั้งใจในการฮ้อง ก็หวังว่าเพลงนี้จะเป็นเพลงออกมาที่ได้รับการสนับสนุนจากพี่น้องทุกคนครับ จั่งใดก็ฝากติดตามนำครับ เดี๋ยวจั่งใดเดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวมาคุยกันว่าน้องธิดาลาวออกหน้าเวทีแล้วเป็นแนวใดแน่ ถ้าผมบ่ฟ้าวเฮ็ดคลิปนี่ ถ้าผมถ่าจนน้องธิดาลาวออกนี่ มื้อแลงก็สิบ่ได้เฮ็ดคลิปดอกครับ ผมคิดจั่งซั้นนะ คืนนี้นะครับ ขอบพระคุณหลายๆครับที่ติดตามรับฟังนะครับ
Shawty hit a million views, we gon' celebrate. Dreams turn real, girl, you levitate. Keep on shining, never hesitate. We gon' raise a glass, it's your time, elevate. From the ground up, now the world gon' see. Little queen on the mic, that's a victory. All the haters talk low, but you ride the beat. Now a million eyes locked, girl, you can't be beat.